รีโวสีเทาอีกหนึ่งคันที่ได้มาใหม่นะครับ คันนี้ใครตามหาเกียร์ธรรมดาผมหามาให้แล้วนะ เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อ Prerunner นะครับ ยกสูงจากโรงงานแล้วก็ได้เกียร์ธรรมดา 6 สปีด เหยียบคลัตช์กระแทกคันเร่งมันๆนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยบอกว่า เฮ้ย มีแต่เกียร์ออโต้หรือเปล่านะครับ คุณพ่อไม่สะดวกขับนะครับ อยากชอบเกียร์ธรรมดามากกว่า วันนี้ผมก็เลยจัดมาให้แล้วนะครับ กับเจ้า รีโว่นะครับ 2.4 NT คันนี้ปีใหม่แล้วนะเป็นตัว Prerunner นะครับ 2020 เลย เป็นโฉมที่เขาเรียกว่า minor change เรียบร้อยนะครับ หน้าปัดสีแบบเงินเงินไทเทเนียมอ่ะก็มีความสวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็ชุดภายในจัดให้เต็มระบบเหมือนเดิมด้วยนะครับ มาดูภายนอกก่อนดีกว่านะครับ คันนี้คือ 2.4 NT เกียร์ธรรมดานะ 2020 นะ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นสไตล์ GR นะครับ หล่อๆ โหดๆ นะครับ ตามมาด้วยชุดกันชนหน้านะครับ ใหญ่ๆ ตามสไตล์ GR นะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นตัวของแท้เดิมโรงงานนะครับ ก็เป็นสไตล์นะครับหลอดสวยๆ นะครับ เป็นโคมโปรเจคเตอร์ใช่ไหมได้ตัว daytime สวยๆ นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ เป็นตัวโคมรมดำแบบนี้นะครับมาพร้อม fog lamp ไฟตัดหมอกมาจากโรงงานเช่นกันนะครับ หรือจะเป็นนะครับคิ้วล้อโหดๆ ใหญ่ๆ นะ เก็บเป็นสีดำเงามาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กเบิกใหม่ตารางเหมือนเดิมด้วยนะครับ ขอบ 20-44 พร้อมยาง MT33 แบบนี้นะครับ ช่วงล่างด้านหลังยกให้อีก 2 นิ้วนะครับ กันแข้งลืมพูดเลยใส่มาให้แล้วนะ เป็นตัวกันแคร้งตรงรุ่นรีโวสีแดงแบบนี้นะครับ กระจกมองข้างเก็บดำให้เรียบร้อยพร้อมตัวไฟเลี้ยวนะครับในตัวแบบนี้ แล้วก็ชุดสติกเกอร์ GR นะครับ roll bar เหล็กนะครับ หรือจะเป็นตัวราวหลังคาใส่ให้แล้วนะครับ ช่วงล่างอันนี้คือเดิมโรงงานนะ Prerunner Super Flex Suspension นะครับ ก็เป็นช่วงล่างที่มีความนุ่มนวลกว่ารุ่นเก่าๆนะครับ ไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับ เป็นสไตล์ LED ใช่ไหมครับ กันชนท้ายเก็บดำให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ตัวครอบนะครับ มือจับด้านหลังใส่ให้แล้วนะ กระบะ liner นะครับ เป็นของ Max Liner นะครับ ริ้วรอยแทบไม่มีด้วยนะครับ เพราะว่าเน้นใช้งานในเก๋งมากกว่านะครับ ที่จะบรรทุกเนาะ ส่วนภายในนะครับ เดิมๆก็เบาะผ้านะครับ เราจัดการเป็นเต็มระบบนะครับ ให้เป็นแบบนี่เบาะสไตล์ GR นะครับ ตรงกลางผ้าคันตาลาสวยๆ เจาะรูแบบนี้นะครับ เพิ่มการระบายอากาศ เพิ่มการระบายความร้อนนะครับปีกเป็นหนังเดินด้ายสีแดงนะครับทำขีบสีแดงให้นะครับ แล้วก็หัวหมอนปัก GR แบบนี้นะครับ นี่เกียร์เห็นไหมเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 6 สปีดขับมันๆ พร้อมโหมดคำว่า power mode แบบนี้นะครับ แล้วก็จอเจ้าของเก่ามีการอัปเกรดมาแล้วนะครับ เป็น Android นะครับ สามารถดูหนังฟังเพลงได้แบบครบถ้วนเลยนะครับ เพียงแชร์อินเทอร์เน็ตเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำให้แบบเล่นแอปต่างๆ ได้แบบครบถ้วนเลยนะ ตัวเลขไมล์นะครับ คันนี้วิ่งอยู่ที่ 93,000 กิโลนะครับ เป็นไมล์แท้ๆนะ ไม่มีการกลับ ไม่มีการกอ เห็นเลื่อนไมล์ไหมเป็นสีเงินๆเนี่ยก็เป็นตัวบ่งบอกความเป็นตัว minor change นะมีความหรูหราสไตล์คล้ายๆไทเทเนียมนะ ประมาณนี้นะครับ สวยงามดีนะ ผมก็มีการสั่งตัดให้ใหม่นะครับ 6 ปีเข้ารูปนะครับ สีดำแดง แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี 2.4 นะครับเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์แบบนี้นะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้า แอบบอกว่าพอเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย มีความรู้สึกว่าเหมือนมันแรงกว่าเกียร์ออโต้นะ ไม่รู้เพราะอะไรนะ อาจจะเพราะว่าเราได้การ เหยียบคันเร่งนะครับเลี้ยงคลัตช์ช่วยในการออกตัวหรือเปล่านะครับหรือว่าความเร็วปลายในตัวรอบอะว่าเราเหยียบเยอะๆมันแรงกว่าไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะนะครับถัดมานะครับอ่ะโครงสร้างกันบ้างนี่ให้เห็นอย่างนี้นะครับสีเทาๆด้านๆเนี่ยคือเดิมๆแน่นอนเนาะฝาเดิมไม่มีขยับนะจะเป็นตัวนี่นะครับแก้มเห็นไหมสีเทาด้านๆนะครับอันนี้คือจากโรงงานเลยนะครับ Marking LR อยู่ครบหมดนะครับคานกลางคานซ้ายนะครับเพจเดิมโรงงานแท้ๆ2020 นะมองกอยู่ครบนะครับฝาแท้นะครับตรงนี้นี่อย่างที่บอกไปนะครับหลายๆคลิปว่าต้องเป็นสีเดิมจากวัสดุนะครับต้องไม่ทำสีมาถ้าทำสีมาแปลว่ามีการพ่นมาแล้วนะครับจากโรงงานถ้าเป็นแบบนี้เลยรวมถึงประตู4บานแล้วก็ฝาปิดท้ายนะครับไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนต้นตาลการันตีให้1คันนะครับอ่ะมาฟังราคาค่าตัวน้องดีกว่านะครับวันนี้ใครอยากขับรีโว่แต่งครบๆนะครับเป็นสไตล์ GR แบบนี้นะครับแล้วก็ยังชอบนะครับในการเหยียบคลัตช์นะครับใส่เกียร์กระแทกคันเร่งมันๆนะครับก็มาให้แล้วนะครับสีเทาด้วยนะนานๆมาทีนะค่าตัวน้องนะครับคันนี้อยู่ที่ 729,000 บาทนะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้ผมขายอยู่7ปลายใช่ไหมมา799ก็ประหยัดแบบ 70,000 นะครับแถมราคาเนี่ยถูกลงนะครับแล้วก็ได้ขับมันๆด้วยนะครับแล้วแต่ชอบแล้วกันนะถ้าเผื่อว่าอยากได้ออโต้เราก็มีนะครับให้เลือกหลายๆคันเลยอ่ะสุดท้ายนะครับซื้อต้นตาลนะครับต้องได้เลยฮะต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน